รวมข้อเสียของ Pocket 3 ตัวนี้หลังจากใช้งานมาอย่างหนัก 1 ปี หลังจากที่ผมใช้ตัวนี้นะครับมาประมาณเกือบๆ1 ปีแล้วนะครับก็กลายเป็นกล้องหลักของผมไปแล้วนะครับและแม้ว่าผมจะมีกล้อง full frame ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ตามนะครับแต่ผมก็ยังใช้กล้องตัวนี้นะครับในการถ่ายทั้งคลิปท่องเที่ยวคลิปรีวิวคลิป vlog ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าข้อเสียมีอะไรบ้างผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับคือมันไม่ได้นิ่งอย่างที่คิดครับคือถ้าเกิดว่าคุณถือถ่ายแบบเดินไปมานะครับอย่างนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูถ้าผมถือถ่ายแบบนี้นะครับคือเดินแบบนี้ คลิปที่ได้นะครับคุณจะเห็นว่าตัวคลิปเนี่ยมันจะมีการ shake แบบขึ้นลงนะครับหรือว่า up down bobbing นะครับคือตัวนี้มันจะทำให้ภาพที่ได้มันจะสั่นแบบนี้ยึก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 แบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณจะถ่ายให้นิ่งจริงๆเนี่ยคุณจะต้องเดินแบบ ninja walk แบบนี้ครับ ย่อขานะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไป หลังจากที่คุณเห็นผมเดินย่อแบบ ninja walk นะครับคุณก็จะรู้ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันจะนิ่งขึ้นกว่าเห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเอามาถ่าย footage นะครับแล้วก็ต้องการให้ภาพมันนิ่งเนี่ยคุณจะต้องหัดเดินแบบ ninja walk ด้วยนะครับก็คือเดินลงส้นเท้านั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับการถ่ายในการเดิน walk นะครับแบบนี้นะครับคือแบบนี้ผมถือว่ามันโอเคเลยเพราะว่ามันจะทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้สั่นอะไรมากนะครับแม้ว่าผมจะเดินแบบปกติก็ตามนะครับก็คือเดินไปแบบนี้เดิน walk ไปเรื่อยๆนะครับภาพเนี่ยมันก็จะยังคงโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ตัววัตถุมันทำให้มองไม่เห็นข้างหลังสำหรับข้อที่2นะครับก็คือมันถ่ายชัดตื้นไม่ค่อยได้ครับหรือว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละคือแม้ว่าจะมีหลายคนนะครับบอกว่ามันสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับแบบนี้นะก็คือเข้าใกล้ผมเนี่ยข้างหลังก็จะเบลอนิดนึงเห็นไหม เห็นปะมันก็จะเบลอหน่อยแต่ในความเป็นจริงที่เราถ่ายนะครับเรามันจะถ่ายแบบนี้หรือเราถ่ายเป็นตัววิวนะครับหรือว่าถ่ายแบบโฟกัสของบางอย่างเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยให้เราได้หน้าชัดหลังเบลอนะครับสำหรับข้อนี้นะครับคือมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียก็ได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะยอมรับมันอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะของมันก็คือจะใช้ได้ประมาณนี้แหละแต่สำหรับคนที่ใช้กล้อง full frame แบบผมนะครับมันมีบางฉากบางซีนที่ผมยังต้องการความหน้าชัดหลังเบลออยู่เพราะว่ามันให้อารมณ์ให้ mood ที่สวยกว่านั่นเองนะครับ ข้อถัดมาก็คือมันช้าครับคือเจ้ากล้องตัวนี้มันไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วจะถ่ายได้เลยนะครับคือในหลายๆสถานการณ์ที่ผมได้ใช้จริงนะครับมันมีบางวิวแบบขับรถผ่านเงี้ยเราเห็นวิวเขาที่สวยนะครับจะควักขึ้นมาแล้วเปิดแล้วถ่ายเลยเนี่ยบางทีไม่ทันนะครับหรือว่ามีบางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลัง vlog เนี่ยเราปิดกล้องอยู่แล้วเปิดขึ้นมาเพื่อจะถ่ายเนี่ยมันไม่ทันนะครับสู้ใช้มือถือหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วถ่ายเลยเนี่ยเร็วกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่ใช่กล้องที่แบบมันจะเร็วขนาดนั้นอ่ะคือเราจะต้องใช้ความระเมียดละไมในการค่อยเปิดมันออกมานะครับและถึงจะถ่ายได้นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความช้าของมันนะครับก็คือเรื่องของไมค์นะครับบางทีเนี่ยไมค์มันไม่ยอมเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าแบบบางทีเราปิดไว้นานเงี้ยเปิดออกมาเนี่ยบางครั้งมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเชื่อมต่อบางครั้งเนี่ยมันทำให้เสียงในช่วงแรกหายไปหรือว่าเราจะต้องรอก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่ให้มันเชื่อมต่อแล้วเราค่อยอัดบางทีมันไม่ทันสถานการณ์นั้นที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียของมันนะครับเพราะว่ามันแบบมันไม่ทันใจอะนะ ถ้าใครทำงานด้านนี้อยู่ก็จะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องการช็อตนั้นเดี๋ยวนั้นแล้วมันไม่ได้แล้วข้อถัดมานะครับก็คือมันไม่ทนน้ำทนฝุ่นนั่นเองครับคือหลายคนที่ใช้เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตรงตัวมันเนี่ยไม่มีอะไรที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้เลยนะครับคือตัวนี้มันจะมีช่องต่างๆที่อยู่ตามตัวของมันเนี่ยคือน้ำสามารถเข้าได้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้งานตัวนี้ไม่สามารถใช้แบบลุยๆได้นะครับคุณจะต้องใช้แบบในที่ที่มันแบบฝนไม่ตกนะครับหรือว่าเราถ่ายในเฉพาะที่ร่มเท่านั้นที่แบบว่าไม่มีฝนไม่มีละอองน้ำอะไรเงี้ยตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากแต่ถ้าว่าใครจะใช้ไปแบบลุยนะครับไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่มันแบบมีโอกาสที่จะโดนน้ำได้บ้างอะไรแบบเนี้ยผมแนะนำว่า Action Cam ดีกว่าครับไป Action Cam เถอะปัญหาถัดมาก็คือบางครั้งนะครับผมไม่สามารถปิดเครื่องได้คือมันมี error เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับหลังจากที่ผมใช้ประมาณเกือบปีเนี่ยเจออยู่ประมาณ3ครั้งก็คือหลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์ตัวไมค์นะครับแล้วก็เจอทันทีเลยครั้งหนึ่งก็คือเวลาเราปิดเครื่องไม่ได้เนี่ยหมายความว่าเราพยายามปิดมันแล้วนะครับแต่ว่ามันยังคงขึ้นจะบอกเราว่ากำลังปิดอยู่แต่มันไม่ปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะปิดนะครับให้เรากดปุ่มตัวจอยสติ๊กเนี่ยค้างไว้แล้วตามด้วยกดปุ่มอัดเนี่ยค้างไว้3วิแบบนี้นะครับมันถึงจะทำให้ตัวเครื่องปิดได้ข้อถัดมาก็คือตัวนี้ถ่ายรูปได้ความละเอียดต่ำคือมันอยู่ประมาณไม่ถึง10ล้านพิกเซลนะครับทำให้ตัวภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยเท่าใช้มือถือถ่ายด้วยซ้ำไปแต่ว่า Dynamic Range ของมันยังดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการถ่ายในที่แสงปกติแบบนี้นะครับสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าในที่ที่แสงค่อนข้างมืดนะครับตัวภาพจะไม่ค่อยได้เรื่องเลยแล้วก็เกิดความเบลอด้วยนะครับเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมีการขยับนิดหน่อยของคนเนี่ยก็จะเบลอละซึ่งไม่โอเคเลยนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าตัวนี้ถ้าใครจะซื้อไปถ่ายรูปนะครับไม่สมควรเลยฮะก็คือไม่ work มันคือกล้องวิดีโอข้อถัดมาก็คือการป้องกันแสงกระพริบหรือ flicker นะครับคือตัวนี้จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราไปเจอตัวไฟตามห้างหรือว่าไฟพวกหลอดต่างๆนะครับเวลาเราไปตามตลาดนัดหรืออะไรพวกนี้มันจะมีหลอดไฟนะครับที่ค่าความถี่ไม่ตรงกับตัวเครื่องนะครับก็คืออาจจะมี60 เฮิร์ตซ์อะไรแบบนี้ซึ่งมันทำให้ตัวภาพเวลาถ่ายเนี่ยไฟมันจะกระพริบแป๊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 บถ้าหลายๆคนถ่ายรูปน่าจะเคยเห็นปัญหาแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมี auto flicker ตัวกล้องใหญ่แบบนี้มันจะทำให้ถ่ายแล้วเนี่ยภาพไม่กระพริบแต่ตัวนี้เมื่อเปิดโหมด auto นะครับมันจะยังกระพริบอยู่คือ มันแก้ไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาทำแบบ manual เองก็คือว่าเราจะต้องมาเปิดให้มันกลายเป็น 50 เฮิร์ตซ์ด้วยตัวเองนะครับเราก็ต้องมาปรับ speed shutter ให้มัน match กัน มันถึงจะทำให้สามารถถ่ายแล้วภาพไม่กระพริบได้ครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความรู้เรื่องการถ่ายรูปสักนิดนึง ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของไมค์นะครับ คือตัวไมค์ของ DJI Mic 2 ตัวนี้นะครับที่มันแถมมากับชุด combo เนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ หรือต่อกับคอมแล้วก็อัดเสียงได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงในการใช้เนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือบางทีมันเป็นเสียงซ่านะครับหรือเสียงที่มันแบบเป็นตืดๆตืดๆแทรกๆเข้ามานะครับคือมีสัญญาณรบกวนแล้วก็บางทีคือเสียงซ่าไปเลยนะครับคือแบบเละไปเลยไม่สามารถฟังอะไรออกได้นะครับ
รีวิว Naturehike Village 13 vs Vilarido Pulsar แตกต่างตรงไหน เจอฝนรอดไหม ข้อดีข้อเสียแต่ละตัวเป็นอย่างไร คลิปนี้ผมสรุปให้ฟังครับ
เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ควรจะได้รับการแก้ไขอย่างมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเชื่อมต่ออย่างอื่นได้ มันควรจะใช้ได้แบบเสถียรนะครับ แต่ตอนนี้มันได้บ้างไม่ได้บ้าง ซึ่งมันไม่ work แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดมันใช้กับตัว DJI เองเนี่ย มันไม่มีปัญหาเลยครับ มันสามารถใช้ได้แล้วก็ไว้วางใจได้ แล้วมันไกลด้วยนะครับ ไกลมากๆเลย ซึ่งตัวนี้ผมก็เลยซื้อมันเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาวตัวนี้ครับ เพื่อให้อุ้มได้ใช้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นต่อแบบพูด2คนนั่นเอง แม้ว่าจะมีข้อเสียก็ตามผมก็ยังซื้อมันมาอยู่ดี แพงด้วยนะตัวตั้ง 3,500 หลังจากที่บอกข้อเสียมาเยอะแยะมากมายนะครับ ถามว่ามันยังน่าซื้ออยู่ไหมในตอนนี้ปี 2024 สำหรับผมเองนะครับ ผมยังแนะนำให้ซื้ออยู่ดี เพราะสำหรับผมก็คือมันเป็นกล้องหลักไปแล้วนะครับ เนื่องด้วยผมเป็นคนที่ใช้กล้องใหญ่นะครับ ก็คือกล้อง full frame และถ้าเกิดว่าผมต้องการจะถ่ายวิดีโอดีๆนะครับ ผมต้องติด gimbal การติด gimbal เนี่ยมันมีความยุ่งยากนะครับ กว่าจะติด กว่าจะตั้ง balance นะครับ กว่าจะถือไปถ่ายหนักก็หนักนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้ภาพที่สวยกว่าตัวนี้จริง แต่ว่าความสะดวกมันไม่ได้เลยนะครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้คือหยิบออกมาจากกระเป๋านะครับ เปิดปุ๊บปั๊บถ่ายได้เลยแบบนี้นะครับ คือตัวนี้คือมันมีความสะดวกมากกว่าเยอะเลยครับ และตอนนี้มันก็กลายเป็นกล้องหลักของผมไปแล้วตั้งแต่ประมาณเกือบปีที่ผ่านมา เรียกว่าผมแทบจะไม่เอากล้องใหญ่มาติด gimbal เลย ถ้าไม่ใช่งานซีเรียสจริงๆนะครับ
ผมมองว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณได้เห็นหน้าที่แตกต่างออกไปของตัว DJI Pocket 3 ตัวนี้ และน่าจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ